สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยเขาเรียกอุทยานลานบุญมูลนิธิสรพงษ์ชาตรี
มูลนิธิ
นี่ทางเข้านะครับ
อืม
ติดกับมันเนี่ยติดกับถนน เอเชียหมายเลขสองไง
ใช่แล้ว
มิตรภาพ ถนนมิตรภาพ
มิตรภาพหมายเลขสอง
มีสวน มีสวนมีอะไรด้วยสวนหินด้วย ตัวตรงไหนวะ เราน่าจะเดินลัดทั้งสนาม
ไปจอดตรงไหนอ่ะเนี่ย
โอ้นู่นข้างนู่นในวัดอยู่นะ
เอ๊ะ
ทางออกกรุงเทพบางขุนทด เพราะนวลจอดรถตรงนู้น
อ๋อนู่นไง
ให้เดินเอา ว่างนะ
อืม
จอดรถก่อน เราอยู่อันเดียวเลยจอดรถกู โอเค
แต่งกายสุภาพ
ตอนนี้เรา มาถึงทางเข้าแล้ว
กรุณางดสูบบุหรี่ ไม่ต้องถอดรองเท้า
ทำบุญโฉนดนะ อันนี้เราก็กลับไปเลยใช่ไหมโฉนด ทำบุญบาทหนึ่งก็ได้
<laughs>
แล้วก็เขียนไว้อ๋อ
หืม
มันจะทำบุญเท่าไหร่
ลอตเตอรี่หนึ่งใบด้วยเหรอ
ถวายเท่าไหร่คะอันนั้นค่าน้ำค่าไฟ
โอเค
อ๋อ
อ๋อ
คนละบุญค่ะ
อืมร้อยหนึ่งครับ
คนคนละบุญกัน
ฉันที่ฉันโฉนดด้วยกันไหมคะ
หืม
โฉนดไหม
เอาเอาเอาเดี๋ยว
<laughs>
จะลองทำอะไรเนี่ย
เนี่ย
ฮะทำอะไร
อืม
ทำบุญโฉนดใช่ไหม
ใช่
โอเค
ค่ะ
กี่ตารางวามึงอะ
อืม ไม่รู้ร้อยหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ตารางวา
ร้อยหนึ่งก็
อ๋อ
ร้อยบาท
ร้อยตารางวาใช่ไหม
โอเค
ใช่ค่ะใช่
ครับ ทำบุญซื้อที่ดินแล้วนะ คนละใบ
<laughs>
หมื่นกว่าตารางวา
โฉนดบุญเอากลับบ้าน
หมื่นกว่าตารางวานะครับ
เอาเอาโฉนดบุญไปก่อนเดี๋ยวโฉนดจริงตามหลัง
ไปไปไปตรง เดินออกมาจากที่ทำบุญเมื่อกี้นะเราก็มาเจอนี่นะประมาณนี้ วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชไปทางนู้นเหรอ นี่ทางขึ้นวิหารหลวงปู่โตทางนี้
นู่นไง วิหารวิหารนี่
ไป
เฮ้ยอันนี้ทางออกทางเข้าอยู่นู่น
เอา
เห็นลูกศรไหม ทางนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้เกี่ยว อู้
เฮ้ยมีปลาด้วย ปลาอะไรวะ
ทำบุญค่าน้ำค่าไฟบูรณะมหาวิหารหลวงปู่โตนะคะ ทำบุญครบสอง
ขอเข้าทางนี้
ฮะ
เข้าทางนี้
ทางนี้อีก
นี่ลูกศร
กูเดินผิดทางตลอดเลยวะ
<laughs>
ไป เร็วเร็วเร็ว เอาไปก่อนกูแล้วมึง เขาจัดสวนให้สวยมากเลยนะ
สวย
หินหินก็ หินแปลกเยอะ อันนู้น อันนั้นพระพระพุทธชินราชนะมั้งอยู่นู่น อันนี้หลวงปู่โต ไม่ใช่โบสถ์ใช่ไหมวิหาร
วิหาร
พระพุทธจารย์โต ครับ ทำบุญชาปิดทองดอกไม้ธูปเทียนชุดละยี่สิบบาท ไปเดินขายไป
พุทธาจารย์โต
ใหญ่อยู่นะ ใหญ่จริง
อุ้ยเกือบสะดุด
โอ้ อันนี้คาถาชินบัญชร
คาถาชินบัญชร ชินบัญชร
ยาวนะชินบัญชรนี่นะ
ยาว
อันนี้คาถาบูชาพระสันโตนะ อันนี้ห้ามนะห้ามเสียตังค์ <laughs> ดีนะกล้องสแกนไว้อย่างนั้น
รอเขาออกก่อน
ห้ามขึ้นชั่วคราวโอเค ดูโดมตรงกลางนะครับ ก็เป็นโดมกลมๆนะ ตอนพศสี่ห้าเคยมาถ่ายกับสรพงษ์ตัวจริงนะ
ขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟสองร้อยบาทรับโชค
พาเดินดูรอบๆนะ
สิบหก พฤษภาคมนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
โอ้ อันนี้มันหินอ่อนเลย
ค่ะเดินดูเดินชมรอบๆวิหารก่อนได้นะคะผสมร่วม
น่าจะเป็นหินอ่อนครับหินอ่อน โอ้เก็บตังค์เหรอครับ อ๋อนี่เป็นเหรียญยี่ห้าตังค์ แล้วก็ไปแลกที่ไหนอะ เอาไปแลกเหรอขอเอาไปแลกเอง อุ้ยไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยจะเยอะแล้วเนี่ย ต้องเก็บทุกวันเลย ทุกวันเลย โอ้ยแบบมีแต่เหรียญยี่ห้าตังค์นั่นเลยอุ้ย ติดติด เออ แล้วทำไมเขาไม่ใส่เหรียญบาทเหรียญห้า ทำไมต้องยี่ห้าตังค์อ่ะ
มีเหรียญ
อ๋อมีเหรียญให้แลก คือเราไปเรียกแลกเหรียญนี้มาแล้วก็หยอดรอบใช่ไหม
อืม
เนี่ยเราไปแลกได้แต่มันเยอะนะ <laughs> บาทรอบอ่ะ อู้ ประมาณ สองร้อยบาทได้ไหมเนี่ย โอเค
แต่บางจุดก็ยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ย
ประมาณนี้ อืม
ทำไปเรื่อยๆยังไม่เสร็จ
อันในวิหารนี่ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปไหว้ พระก่อน
เบลอเลย
ตอนนี้เราออกจากวิหารแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูวิหารนู้นดูนะ แต่ข้างนอกสวยนะเดินดูแบบ
สวย
สวย
อันนี้แบบ
แต่เราหลอก <laughs> มันสวย เพราะเราเป็นผู้ชายเราสวยไม่ได้
ระวังลื่น
ปุ๊กกล้องล่วง
โอ้มุมนี้สวย
สวยแต่กูหน้าดำตรงนี้
นะคะ ทำบุญครบสองร้อยบาทมอบลอตเตอรี่ให้
ต้องเป็นอย่างนี้ไหม
<laughs>
รับโชคกับหลวงปู่โตนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลวงปู่
สรุปหลวงพ่อพระพุทธชินราชวิหารนะปิด
วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช
ตอนลงปิด เขาปิดอยู่นะครับน่าจะปิดปรับปรุงอยู่ เดี๋ยวบัคคอละครั้งนิดนึง นั้นคลิปนี้ก็แค่นี้นะ แค่นี้จบจบจบ
จบแล้ว บ๊ายบาย